สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp ตัว H สี่พัน นะครับผมนะเป็น Switching Class D สี่ Channel เลยนะครับสภาพเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพเครื่องนะครับมือหนึ่งมือแรกเลยทีเดียวนะครับผมนะเครื่องสวยนะครับผมนะ วันนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ Power Amp สี่ Channel ลูกค้าสามารถนำไปขับเสียงกลางได้ สิบห้า ได้ Channel ละ สอง ดอกนะครับนะหรือจะไปขับ sub สิบแปด ได้ Channel ละ หนึ่ง ดอกนะครับผมนะก็สามารถใช้งานกันได้เลยทีเดียวนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับไม่มีปลายทางนะครับลูกค้านะ สนใจ add ไลน์มาสอบถามได้หรือโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างคลิปได้นะครับสภาพเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น แอมป์ สี่ Channel นะครับผมนะ สอง ยู เป็น Class D นะครับผมนะสวยๆเลยทีเดียวนะครับอะไหล่ตัวนี้ไม่ลบเบอร์นะครับลูกค้าสามารถซ่อมได้ทั่วไปนะครับนะ ด้านหลังเครื่องนะครับเป็นปลั๊กแบบถอดได้นะครับผมนะมีขั้วดำแดงให้นะครับสี่จุดมี speakon ให้สี่จุดนะครับมีสัญญาณเข้าสี่ช่องเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมนะพัดลมอ่าสองตัวนะครับพัดลมจะทำงานในต่อเมื่อเครื่องร้อนนะครับผมนะ สวยนะครับสวยงามเลยนะครับจะมีฝุ่นหน่อยสวยๆนะครับมีฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรีบเลยรีบเลยสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้านะครับผมนะอ่า สวยงามนะครับเดี๋ยว test เสียงให้ชมกันครับผมนะเดี๋ยว test เสียงให้ชมกันเลยเป็น Class D นะครับไม่มีลบเบอร์นะครับลูกค้าสามารถซ่อมได้ทั่วไปนะตัวนี้นะอะไหล่ไม่ลบเบอร์นะครับนะ งานนี้ซ่อมได้นะครับดูจากอะไรแล้วเกรดดีเลยทีเดียวนะครับเป็น switching น้ำหนักเบานะครับเอาไปขับแหลมขับมอนิเตอร์ได้ตัวนี้ราคาสุดคุ้มเลยรีบเลยนะครับผมนะเดี๋ยวลองเสียงให้ชมกันครับ อ่ะนะครับมาฟังเสียงกันนะครับ channel หนึ่งนะครับขับแหลมนะครับ channel หนึ่งขับเบสนะครับเมื่อกี้ลืมกดถ่ายคลิปก็เลยย้ายมา Channel C กับ D เดี๋ยวจะลองทุก Channel นะครับผมนะเปิดปิดเครื่องไม่มีดังตุ๊บดังตับนะครับผมนะอ่าใช้งานได้ดีผมใช้ขับสิบสองนิ้วนะ Channel C สิบสองนิ้วกับแหลมนะครับ Channel D อ่าเบสนะครับสิบแปดนิ้วสองดอกนะครับผมนะ test แบบไม่ได้ผ่านอะไรมากตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็ไม่ได้ test แรงให้ชมกันนะฟังเสียงกันเสียงดีเสียงใสแน่นอน เสียงดีครับผมสี่ Channel ใครมีงบน้อยคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวมาลอง อ่า Channel E กับ B นะครับนะเสียงดังทุก Channel นะครับผมนะเสียงดีเสียงใสนี่ครับนะใครที่งบน้อยอยากได้สี่ Channel ไปใช้งานน้ำหนักเบาๆนะครับนะซ่อมได้นะตัวนี้นะอะไรไม่ลบเบอร์ครับผมนะ เวลาอ่าต่อสายลำโพงเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าปิดเครื่องหรือถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับผมนะมันเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับนะ มันจะได้ไม่ต้องดูดนะครับนะ เช็คดีๆมี speakon ให้นะผมต่อขั้วดำแดงเฉยๆเปิดเครื่องครับผม อ่า นะครับ นิ่งดีมากนะครับโปรเทค อ่ะเอาประมาณนี้ครับผู้ใหญ่บ้าน ประกาศนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาใช้เสียงอยู่นะครับ อ่ะ test ประมาณนี้เสียงดีเสียงใสชัดเจนนะครับลูกค้าจะเอาไปขับ สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วหรือ สิบแปด นิ้วสำหรับคนงบน้อยนะครับถ้าเล่นพอดีก็ได้อยู่นะเครื่องนี้เป็น class D นะครับกินไฟน้อยครับผมกินไฟน้อยนะครับให้กำลังวัตต์ที่สูง class D นะครับอะไรทุกตัวไม่ลบเบอร์นะครับลูกค้าสามารถส่งซ่อมได้เนาะ นะครับอะไรไม่ลบเบอร์นะครับผมนะเป็น class D ทั่วทั่วไปนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย นะครับขับแหลมขับมอนิเตอร์ได้นะครับแท่นี้คุ้มแน่นอนนะครับผมนะเป็นสินค้าลูกค้าอ่าลูกค้าเก่าเอามาฝากขายนะครับผมพอดีแกมีหลายเครื่องนะมีของ อ่าอีกเครื่องหนึ่งเป็น หนึ่ง ยู ด้วย แต่ว่าแกไม่ได้ขายดอกขายเครื่องนี้นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้หรือ add ไลน์มาได้นะครับผมนะเป็นแบบโอนเงินนะครับไม่มีปลายทางเสียงดีเสียงใสชัดเจนครับ ไปแล้วครับผมงานเยอะครับช่วงนี้นะครับใครมีอะไรก็ add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับผมนะ สวัสดีครับ